สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับในส พาโชคก็ยังอยู่ที่วัดโนนจำปาครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ครับเจ้ตู่พารวยครับเพิ่นสิมาลำแก้บนครับพี่น้องครับจังไหนก็พี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อสิไปเบิ่งเจ้ตู่พารวยเพิ่นลำแก้บนก็สิมีที่เด็ดพร้อมครับเจ้ตู่เพิ่นมีที่เด็ดฝาก เอฟ ซี ตลอดแล้วครับ เพิ่นมีตัวเลขตัวเบอร์ที่เพิ่นอธิษฐานไว้ครับ เอาจังไหนพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งเจ้ตู่นำกันครับ
เอาตีเอาผู้ใดแก้บน ไอโบบอก เจ้ามาแก้บนก่อนก็สิตั้งคลิป
แก้ข้าวเหนียวก่อน มันจะได้หาย
เออก็สิตั้งคลิป เจ้าแก้บนก่อน
เวลาจะมานี่ทีไรจะเป็นลมทุกทีนะ
เอา
คุณพระพุทธ โบ สาคุณพระพุทธ ที่ได้ตาสโร มา ที่ได้ตาสโร มา โบ สาคุณพระธรรม โบ สาคุณพระธรรมที่ได้นำคำสอนมา ที่ได้นำคำสอนมา โบ สาคุณพระสงฆ์ โบ สาคุณพระสงฆ์ที่ดำรงพระวินัย ที่ดำรงพระวินัย นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาโมหะการโสปนยานคากายามวาจามจิตตัง อังวันทามนจาลินตนาคราช เวนสดเทียนเทวาโป เช มิอารังพุนทัว นะโม พุทธายา นาคี นาคานามามิหัง พระเศียรที่มัง นะโมปนทายามาอาโอ บัดนี้จะกล่าวเท่าพญานาคมุจลิน บำเพ็ญทรงศีลโยสโบครณี มหานาที สิริโชมอันงดงาม มีความเลื่อมใสในพระสิริวิลาส เล็งเห็นโอกาสรัศมีพุทธองค์ดำรงพระธรรม ใต้ต้นจิกริมฝั่งนาที บังเกิดมีพายุฝนอันแห้งกล้า นานเจ็ดเพลาในการละบัดนานหยาดฝนลงพัน ต้ององค์ทหารพระโคดม
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือพิธีล่ำแก้บนของเจ้ตู่ครับ แล้วต่อไปก็สิมีเบิกทรัพย์นาคีครับ เพิ่นได้รับโชคลาภเพิ่นก็เลยสิมาขอล่ำแก้บนครับพี่น้องครับ
บาดนี้ อาริยมัดแมนพุทธบาทธุลีก่อนมุนินทรนาโท โลกลือดังสถาน อาภิวันธนาการไหวจอมธรรมพุทโธเทพเหนือเกตเก้าพระธรรมเจ้ายอดคูณ บัดนี้หมดจะลิ้นนาคเล็งเห็นวรกายพิรุณใสฟาดตองน้องเนตรพุทธาคม เจตจำน้องบรสา วรกายเวียนสู่อยู่เหนือเกตแก่นเก้าโอมุนีเจ้าพระโคดม สมในใจมโนแจ้งแสดงกายปกเพพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้คล้องเข้าศาสนา เป็นเพลาเจ็ดมือ จังกลับขึ้นตาวจำแรงเป็นมานพถวายอัญชลีทาน สาธุการพระภาคเจ้าเล่าความดีถวายปูหมดจลินนาคนามบันดาล ไทย
เกียรติมือครับสังเกตมือ
ดอ กเพ โพ
ศูนย์สาม
นนั่นละนา สามเท้า
ศูนย์สามแล้วครับ เสียงไว้แล้วครับมือครับ ครับโทรมาแล้วครับ ศูนย์สาม
มือ
ห้า ศูนย์สามหาศูนย์สามสี่เนาะ
เบิ่งขีดแล้วขีดแบบนั้น
ห้าศูนย์สาม โอ้เออแมนบ่งอบ่งอ
เจ้ตู่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
ธรรมดานะครับ อันนี้เจ็ดตู้นะครับ พารวยนะครับ ดังนะครับ
โอ้ นอ ท่านเอ๋ยโอเดท่านผู้ฟังเอ๋ย ได้ยินฟ้าห้องท่วมไฟทางอยู่อุดรเด ได้ยินฟ้าห้องห่าวคิดเห็นเขาแต่องค์พอ พอผู้สันทาต่อพุทธองค์ พอผู้ทรงฤทธาบารมี พอผู้พี่ตนไทยละทานพระโคดม ทนอ พอผู้ทรงองค์แก้วมณีนินลูกประเสริฐ เสด็จมาอยู่กำทั้งวัดโพต้องมอน องค์พระมาโพดไผ่ทั้งลูกหลานอยู่แทนอ ให้องค์พ่อหับหูสิโบสาพ่อสุยาม แทนอ โอนอท่านเอ๋ยโอเดท่านผู้ฟังเอ๋ย ขั้นได้ยินเสียงลำหองลำเห่าลูกหลานเฮาถวยถวายดี ผ้ากะลำไหลหลาย ถวยไทยแด่องค์พอ สิบลำไม่สาวลำไม่มีปั่นหางไม่ดู สิบคนโซ สาวคนโซมีปั่นพอโมจะเล่น แทนอ
โอ้พี่น้องมาเบิ่งเด้อ
โอ้ตอนนี้เลขทูบเด้อปัตตานี
เลขขอเลขเสียงไทายครับ
เลขทูบเสียงไทยนะ
หนึ่งเก้าแปดหรือหนึ่งเก้าตัวเดียวครับ
เจตู่ระบาแห้งคักไปฟังเล่าค่ะ
จุดทูบเสียงไทยแห
ครั้บนี่ครับ
งว่าซั่น
อ่าเป็น
ผู้คนขอครับ
โอ้ยแห้งค่ะ
แห้งคักว่าสันละว่า
ไงว่าซั่น
เบิ่งเลขทูบเด้อครับพี่น้อง
อ่าเลขทูบก็สวย
หนึ่งเก้าครับหนึ่งเก้าครับ หนึ่งเก้าแปด
อ้าวเลขทูปแปดเก้าหนึ่งนะครับ
แปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแปดครับ เลขทูบ แต่ว่าตัวทั้งๆบ่ชัดเพิ่นให้สองตัวนี่ละหนึ่งเก้าเก้าแปด
แปดก็ค่อยชัดเก้าหนึ่งชัดเนาะค่ะ
บ่ชัดบ่ชัดครับเก้าหนึ่งนะครับ
โอ้ยเจ็บ
เก้าหนึ่งชัดดิ
แม่นค่ะแปด
เก้าหนึ่งชัดเจนเลยหนึ่งเก้า
ว่าเอาครับ
แต่ว่าตัวแปดมันหายอ่ะ
เก้า
ตัวแปดมันหาย
โอ้แต่แปดบ่ชัดแต่ว่าพ่อพ่อไปใส่
แต่ว่าตัวชัดๆก็คือเก้าหนึ่งนะคะ
เก้า
ค่ะเลขทูบนะคะแปดเก้าหนึ่งนะคะ
เนี่ยเป็นเลขทูบนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเลขแปดจะไม่ค่อยชัดปานใดเนาะค่ะ
เลขแปดบ่ชัดนะครับเก้าหนึ่งชัดเจนนะครับท่านผู้ชมวันนี้
แต่ว่าเก้าหนึ่งชัดเจน
ครับที่ชัดเจนตอนนี้ตัวเลขก็คือเก้าหนึ่งครับเก้าหนึ่ง ต้องไปถามเจ้ตู่ว่าเพิ่นอธิษฐานว่าจังไดบางหนึ่งหัน ขอโทษครับเจ้ตู่ครับ
จ้าสวัสดี
ครับเอาเจ้ตู่นี่เป็นผู้จุดจุดธูปบางหนึ่งมันบ่ครับ
อธิษฐาน อธิษฐานว่าคันเลขคันเลขธูป สิออกคือตอนนางล่ำอธิษฐานเนาะบอกว่า ถ้าเลขสิออก ตัวที่ เอฟ ซี ของเกตูฝากซื้อหลายๆนั่นก็คือให้ออกตัวนี้ละ ขออธิษฐานว่า ให้เลขมาคันถ้าเกิด ไอ้มีบุญวาสนาอีหลีสิได้มาล่ำอีกก็ให้เลขธูปออกเก้าหนึ่ง
โอ้ย
เดี๋ยวเก้าหนึ่งหลังจากวันที่สิบสี่พี่น้องสิรู้ว่าเลขไผเนาะค่ะเนาะ
ว่าจังไดเกาะ
คืออธิษฐานไว้ตอนว่าล่ำขอปูเ
อธิษฐาน
โอ้ก้อนสิล่ำบ่
พิ่นน่ะ จ้าบอกว่าคันเลขธูปออก คันคันถ้ามีบุญวาสนาสิได้มาล่ำถวายอีก ก็ให้เลขธูปออกโตเดียวกันกับ เอฟ ซี ฝากซื้อ
เอา
หลังจากวันที่สิบสี่ก็รู้ดอกว่าเลขเก้าหนึ่งมันมาแต่ไสเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
คือตอนนี้อย่าให้เกตูเว้าถอแต่ว่าเกตูอธิษฐานจังสั้นล่ะ
เออ
แต่ว่ามีแปดน้ำเยินบ่
แปดก็มีแต่ว่าบ่ชัดครับ
บางล่างบางล่าง
ค่ะ
แปดบ่ชัด
อธิษฐานไว้นะคือสามตัวคือแปดหนึ่งเก้าแปดเก้าหนึ่ง
ฮะ
โอ้อธิษฐาน
เอา
ฐานไว้แบบนั้นเลยบอกค่ะ
ไว้
จ้าแต่ว่ากับบ่รู้ว่าสิมีจักตัวเนาะ
อธิษฐานไว้เลย
แปดมีครับ
แปดแปด
จ้า
มีแปด
นี่
อธิษฐานว่าถ้าเกิดมาแปดเก้าหนึ่งคันออกคันสีคันสีมีบุญวาสนาได้มาล่ำให้ปู่ให้ย่าอีกกะให้เลขธูปออกแปดเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง โอ
เอาแปดเก้า
เอา
ภายในสามตัว
้ยครับ
มันก็ตรงแท้
นี้อยู่จุดใดก็ได้นะ
โอ้
บัดที่นี่กะพอแต่ได้ยินมนทการว่าแปะอันเก้าหนึ่งว่าคนเชียงลูกยาวรถขาอ่อนเลย
เอา อืม
คือ
แปดเก้าหนึ่งล่ะค่ะสามตัว
เนี่ยโอ้ เอามันเป็นไปได้ยังไง
แปดเก้าหนึ่งเลยครับ
จ้านี่ล่ะคือคำอธิษฐานของเกตู่แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี สิรู้นำกันพร้อมกันคือหลังวันที่สิบสี่เนาะว่าเลขตัวนี้มันมาจากไสหลังวันที่สิบสี่เฮาจังหูเนาะ
ค่ะ แต่ว่าอันนี้คือเลข
คืออธิษฐานวางสั่น
เลข
โอ้
เจตูก่อนจะล่ำ
อธิษฐานล่ำ
แม่นตอน
ก่อนจะล้ำอธิษฐาน
อธิษฐาน
ที่นั่งก่อนจะล่ำอธิษฐานว่าแม่นปู่คำตาแล้วสิไปจุดธูปใส่กะยาก็ขอให้เลขออกสามตัวนี้คือว่าภายในภายในสามตัวนี้สิเป็นเลขสิไปอยู่จุดใดกะยา
ไว้ อืม
ตัวใดจ้ะ
ถ้าสิมีบุญวาสนาได้มาล่ำให้ปู่ให้ย่าอีก
ตัวใดก็ค่ะ
คือแปดเก้าหนึ่งที่อธิษฐานไว้นะ
อธิษฐานนั้นอยู่ใน
จ้า
อืม
เลขทูปก็เลยออกมาอีหลี
ใจแล้ว อ่า
จ้าแต่ว่าออกตัวตรงบ่
ตรง
ตรง
แปด
ค่ะ
เลยครับ
เก้าหนึ่งเหรอครับ
แปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้า
เอาอีหลี
เลย
หนึ่ง
บ่
เอามันเป็นได้ไปได้ยังไง
แปดเก้าหนึ่งอีหลีเหรอครับ
ปัดก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเลข
แปดเก้าหนึ่งครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง เอฟ ซีไปเบิ่งอีกเท่านึงครับ
เลขตัวนี้นี่พี่น้อง เอฟ ซี สิรู้เองหลังวันที่สิบสี่ว่ามันมาจากไส
โหดเด้อ
บ่ทันได้เห็น
นี่แหละครับชัดเจนนะครับพี่น้องตัวเลขออกมาคือตามคำอธิษฐานของเจ้ตู่เป๊ะทั้งสามตัวเลยครับ
ออกมาในภายในสามตัวนี้ตัวใดกะยาไปอยู่จุดใดกะยาขอให้ออกมาแปดเก้าหนึ่งแต่บัดที่นี่เลขสามตัวนี้นี่ถ้า เอฟ ซี อยากรู้ว่ามาจากไสก็คือ